ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้วันที่ 13 เมษายน 2567 นะครับ ช่วงเช้านะครับอัปเดตสินค้าเก่าญี่ปุ่น TS 2210 เพลาเดียวนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ 2 สูบนะครับ ยางหลังจะเป็น 9.5 ขอบ 24 ยางหน้าเป็นขอบ 15 นะครับสวยสีสันเดิมนะครับเก่าญี่ปุ่นอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เครื่องเกียร์ท้ายสวยดีรับประกันโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริง ก็ก่อนอื่นแจ้งราคาก่อนเลย 95,000 บาทเพลาเดียวนะครับเอาไปลาก เทเลอร์นะครับพ่นยาในไร่ในสวนได้ครับ ใช้กันยาวๆเลยครับเป็น 10 ปีแน่นอนครับน้ำมันเครื่องไม่ขาดน้ำไม่แห้งนะครับอุปกรณ์ครบนะครับไฟหน้าตาไฟกระจังหน้าครบ slow ก็มี high มี low นะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเกียร์นะครับเดี๋ยวเบาะผมเปลี่ยนใหม่ครับพูดถึงของแถมนะครับ แถมน้ำมันเครื่องเป็นกรองน้ำมันเครื่องหลังคาใหม่แขนกลางใหม่จะส่งฟรี200กิโลโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงเรื่องรถไถเรื่องอะไรถอดเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเราอิสกิบ้านเรานากาโนยันมานะครับคิดถึง Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ 95,000 บาทจะส่งฟรี200กิโลแขนกลางฟรีน้ำมันเครื่องฟรีจะส่งฟรีโดยรถสไลด์นะครับ นี่ครับสวยๆเนียนๆเลยนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ ถ้าลูกค้าซื้อรถผมไปเก็บใบเสร็จไว้เลยนะครับท่านจะมีส่วนลดเรื่องอะไรด้วยนะครับเผื่อรถอะไรท่านใดเสียนะครับหรือท่านใดที่มีรถไถอยู่แล้วต้องการขาย หรือไม่ได้ใช้ 0954249698 เป็นทั้ง คูต้าบ้านเรายันมาและอีกหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อลองทัก ID Line ผมนะครับ 0954249698 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับผมให้ราคาสูงแน่นอนครับ ฝากติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงด้วยนะครับ แล้วก็ YouTube Sarot Thodsaporn TikTok แล้วก็เรียวฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามท่านจะรู้ข่าวสารดีๆของ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงครับซื้อขายเองตกลงเองรับประกันเองพูดคุยเองกับลูกค้านะครับขอบพระคุณครับ